ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงบท่ามกลางธรรมชาติ มีชายคนหนึ่งชื่อสมชาย เขาอาศัยอยู่กับภรรยาของเขาอย่างสงบสุข ในบ้านที่อบอุ่น พร้อมสวนเล็กๆ และเล้าไก่ สมชายมีชีวิตเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความสมบูรณ์แบบที่ธรรมชาติมอบให้ จนกระทั่งวันหนึ่ง ทุกอย่างเปลี่ยนไป สมชายพบห่านตัวหนึ่ง มันต่างจากห่านธรรมดาที่เขาเคยพบตลอดชีวิต เพราะในเช้าวันหนึ่ง ห่านตัวนั้นได้ออกไข่ทองคำใบแรกในเล้า สมชายตกตะลึงเมื่อหยิบไข่ขึ้นมา และสัมผัสน้ำหนักอันหนักแน่น และแสงที่เปล่งประกาย ความตื่นเต้นและความดีใจพุ่งตรงเข้ามาในหัวใจของเขา เมื่อเขานำไข่ไปขาย สมชายได้รับเงินมหาศาลมากเกินกว่าที่เขาเคยคิดฝันได้ ความรู้สึกว่าความร่ำรวยอยู่ไม่ไกลจากเขาทำให้สมชายเต็มไปด้วยความหวังใหม่ วันแรกของเขาเต็มไปด้วยความสุข แต่เมื่อวันผ่านไป เขากลับไม่พึงพอใจกับการได้ไข่ทองคำใบเดียวต่อวัน ความโลภเริ่มเข้ามาในใจของเขา สมชายคิดว่า ทำไมฉันต้องรอ ถ้ามานตลเปาชีวงคำมักมากแม่ในตัว ฉันเพียงแค่มันครั้งเดียวจะซ้ำเอาทุกไข่ ฉันรวยเฟเซนทันทันทีสมชายจับห่านด้วยมือที่สั่นเทา ความโลภทำให้สมชายมัวเมา จนไม่ใส่ใจสิ่งที่เขากำลังจะทำ และเมื่อเขาฆ่าห่านด้วยหวังว่าในตัวของมันจะเต็มไปด้วยไข่ทองคำ เขากลับค้นพบความจริงอันแสนเจ็บปวด ภายในตัวมันไม่มีไข่ทองคำเลย สมชายตกตะลึง บาดแผลในใจของเขาลึกพอกับห่านที่นอนแน่นิ่ง ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความเสียใจ ไม่มีทางย้อนเวลากลับไปสำหรับสิ่งที่เขาทำ เขาได้สูญเสียห่านวิเศษไปตลอดกาลพร้อมกับโอกาสที่เขาจะมีไข่ทองคำทุกวัน จากนั้นชีวิตของสมชายก็สงบลงอีกครั้ง แต่ความเงียบนี้กลับเต็มไปด้วยสราและความเสียใจ จากทุกครั้งที่เขาเดินผ่านเล้าไก่ที่ว่างเปล่า เขาจะนึกถึงห่านวิเศษ และบทเรียนชีวิตที่ได้รับจากความโลภ บทเรียนนี้ชัดเจน ความโลภเกินพอดี มีแต่จะทำลายชีวิต แม้สิ่งที่ดีที่สุดที่เรามี หากสมชายอยู่กับความสุขเล็กๆ ที่เขาได้รับในแต่ละวัน เขาคงจะมีชีวิตที่สงบและยั่งยืนมากกว่านี้ ชีวิตของเรานั้นเหมือนกับไข่ทองคำ หากเราดูแลมันด้วยความใส่ใจและพอประมาณ ความสุขจะยืนยาวเสมอ แล้วคุณละ มีไข่ทองคำในชีวิตของคุณหรือยัง และคุณกำลังเลือกที่จะดูแลมันอย่างไร